สวัสดีครับ TeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 25 มีนาคมครับ 2568 นะครับ ก็โอ้ฟุตบอลเมื่อคืนก็ สุขสมหวัง <laughs> ให้สุขสมหวังได้เห็นทีมน้องๆน้องๆหนูๆของเรา <laughs> ลงเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอีธานก็ลงเล่นในU21เจอโปรตุเกสที่ยิงประตูด้วย โอ้โหยิงโคตรสวย นะลากตัดได้ตรงกลางสมปกติจะได้บอลจากทางขวาใช่ไหมแล้วหักเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายปั่น แต่วันนี้ได้บอลจากตรงกลางแล้วหักซ้ายนิดนึงแล้วก็ปั่นโค้งๆโคตรสวยอ่ะอีธานไม่น้อยหน้าในชุดU21นะครับ ก็หวังว่าสักวันน่าจะขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่นะสำหรับอีธานเวเนลี่เดี๋ยวค่อยไล่รู้ถึงคนอื่นด้วยรวมถึงไมล์ลุยสเกลลี่ครับคว้าหมวกใบที่2ในนามทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวฝากกันไปด้วยกัน TONTCRAB ครับต้นครับนะครับไลน์ทักกันมาได้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง หมึกแก้วคลาสสิกปาเต้นะครับขนาด100 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มครับหรือว่า สั่ง3กล่องขึ้นไปคิดเป็นแค่กล่องละ300 บาทนะครับแล้วก็รวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายนะครับขนาด500 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันครับหรือจะเป็นขนาดย่อมลงมา250 กรัมครับ220 บาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันและทีมงาน AIA Unity 21 นะครับทีมงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยมากว่า 27 ปีก็ พร้อมให้บริการทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องกรมธรรม์นะเรื่องค่ารักษาพยาบาลเรื่องโรคร้ายแรงนะเรื่องกรมธรรม์ประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนะประกันรถยนต์ประกันภัยประกันอัคคีภัยประกันคีแมนครบวงจรเลยทีเดียวด้วยรวมถึงประกันรถยนต์ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันทั้ง3รายการนะครับ TONTCRAB ต้นครับนะครับเมื่อวานก็มีพี่น้อง เป็นสาวกกุนเนอร์เช่นเดียวกันครับแล้วบอกพี่ผม AA เช่นเดียวกันครับยินดีนะครับยินดีที่ ได้รู้จักกันนะถ้าเผื่ออยู่ใน AA ถ้าเผื่ออยู่นานก็ รู้จักพี่ต้นไลก้าแล้วกันนะ <laughs> พี่ต้นไลก้านี่คนนี้แหละพี่ต้นไลก้านะครับก็อยู่ในสโมสรไลก้านี่เป็นสโมสรที่ใหญ่ใน AA เลยนะครับถ้าอยู่ AA นานก็รู้จักสโมสรไลก้าดีนะแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะ <laughs> โอ้โห10 กว่าปีก่อนนู่นแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ครับฟุตบอลทีมชาตินะก็ใกล้ละใกล้ที่จะจบแล้วพี่น้อง นะ ตอนนี้ประคับประคองนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะที่เข้ามายังมาชมกันอยู่นะครับ หลายๆช่องก็มีปัญหาอย่างนี้แหละเวลาบอลทีมชาติมานะสโมสรไม่มีก็อาจจะเบื่อนู่นเบื่อนี่นะครับก็เลยไม่เข้ามาแต่ของเรายังคงโอเคนะเมื่อวานก็ยัง 3,000 กว่าก็ขอบคุณพี่น้องที่ยังไม่ทิ้งกันนะโอ้ไม่งั้นเหงาแย่ อัดคลิปแต่เช้าแต่ไม่มีคนดูนี่เหงาเลยนะอีกนิดเดียวทนอีกหน่อยของเราเตะอีกทีนะครับวันที่1คือวันที่1ต่อ2นะที่1ต่อ2นั่นแหละที่เราจะต้องเปิดบ้านเจอฟูลแลมนะครับในสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเตะนะ สุดสัปดาห์นี้จะเป็นคิวของ FA ครับนะเนี่ยจบทีมชาติกับ FA ครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะเป็นกัปตันโอ๊ตนะกัปตันโอ๊ตก็น่าจะ จบแมตช์กับอิสราเอลแล้วคงจะกลับมาอังกฤษเช่นเดียวกันเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้นะครับนอกนั้นก็ ครบถ้วนเมื่อคืนทีมชาติอังกฤษครับเจอกับรัสเวีย นะรัสเวียแล้วก็ไอ้เจ้าหนูไมล์ลุยสเกลลี่ครับ ก็ ลงรับใช้ทีมชาติเป็นนัดที่2ติดต่อกันครับในบวกใบที่2เลยนะขณะที่แดนเบิร์นเมื่อวานไม่ได้ลงนะกลายเป็นว่าไอ้น้องลุยสเกลลี่คนใหม่ ลงได้เล่น2นัดติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้อังกฤษชนะไป3-0ครับเป็นการประเดิมฟุตบอลเส้นทางคัดบอลโลกแบบสวยงามจริงๆคือสบายๆแหละ ถ้าเผื่อไม่ได้ไปนะ ต้องดีดหูพี่โทมัสทูเคิลเพราะทีมร่วมเมืองไอ้ทีมร่วมสายแบบค่อนข้างที่จะ ชื่อชั้นรองลงมานะครับเมื่อวานไมล์ลุยสเกลลี่ครับก็เล่นไปจนถึงนาทีที่79ครับก่อนที่ถูกเปลี่ยนตัวโดยคลายวอลเกอร์ลงมาแทนนะน้องไมล์ลุยก็เล่นเต็มเหนียวเหมือนกันนะครับ2แมตช์ที่ติดทีมชาตินี่ก็เกือบเต็ม <laughs> นะขณะที่พี่ข้าวดิแคนไลส์ครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับเอาจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ลงมาแทน นะก็ทำให้ทั้งสองคนก็เล่นใน ระยะเวลาที่เท่ากันเป๊ะ <laughs> เท่ากันเป๊ะแมตช์แรกมอลโดวาก็เล่นเต็มเกมครับขณะที่แมตช์ที่2เมื่อคืนกับรัสเซียก็เล่นไป79นาทีแล้วก็พักผ่อนก็เตรียมตัว นะเตรียมตัวที่จะกลับบ้านกับอาร์เซนอล ขณะที่ยาคุบคิวิออนะครับยาคุบคิวิออก็เล่นให้กับทีมชาติโปแลนด์ก็ชนะไปยาคุบก็เล่นเต็มที่เล่นกันเต็มเหนียวเหมือนกันนะครับจบเกมเหมือนกัน พี่เบิร์กโทมัสปาเต้ คงได้ข่าวไอ้ไม้แม่งยิงเว้ย <laughs> พี่เบิร์กเมื่อวานนี้ เล่นกับมาดากัสการ์นะครับได้คัดบอลโลกในโซนของแอฟริกานะคงได้ยินเฮ้ย ไอ้เจ้าไม้มันยิงเว้ยเมื่อวานพี่หมึกเลยจัดการยิง มาดากัสการ์ไป2ลูก <laughs> นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เห็นพี่หมึกยิง2ลูกในนัดเดียวกันนะครับนะก็ยิงนาทีที่11แล้วก็ในนาทีที่54แต่ว่ายังไม่ได้เห็นภาพนะเดี๋ยวขอดูภาพก่อนว่าภาพจากไอ้แอฟริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะมายากเดี๋ยวต้องไปค้นไปดูนะรายงานบอกว่ายิงไป2ลูกครับแล้วก็เล่นเต็มๆด้วยแบบคงได้ยินโอ้ยไม้แม่งยิงว่ะไม่ได้ <laughs> นะกลับมาลอนดอนจะได้ไปขิงเฮ้ยวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่หมึกก็ยิงไป2ลูกช่วยทำให้กาน่าครับชนะมาดากัสการ์ไป2 ประตู 3-0 ก็ทำให้สถานการณ์ของกาน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเลยเพราะเขาอยู่กลุ่มไอนะครับเขามีทั้งหมด6ทีมแล้วจะเอา1ทีมไปบอลโลกที่อเมริกาแคนาดาเม็กซิโกเลยนะครับตอนนี้มีแต้มอยู่15แต้มนะทีมที่2คือมาดากัสการ์ก็คือ10แต้มเพราะนั้น แข่งไปแล้ว6แมตช์ จะต้องแข่ง10แมตช์นะครับก็เหลือ4แมตช์ก็ดูแล้วแหมไม่น่าที่จะพลาดนะเพราะว่าสายนี้มีมาดากัสการ์มีมาลีนะครับมีโคโนลอสมีเซนทรัลแอฟริการีพับลิกแล้วก็มีตัวของแชทนะครับก็ ดูแล้วไม่น่าจะพลาดนะน่าจะได้เห็นพี่หมึกโทมัสปาเตในฟุตบอลโลกกลางปีหน้าแต่จะไปเล่นในนามนักเตะอาร์เซนอลหรือไม่อันนี้ก็ต้องลองตามดูนะเพราะว่าสัญญาพี่หมึกบอกจะหมดใน มิถุนายนนี้แล้วนะครับแหมก็โอ้ยนะใจหลายคนก็บอกก็ ปล่อยๆเพื่อปรับเปลี่ยนทีมใหม่ไปเลยก็เข้าใจนะแต่ในฐานะที่เราแบบนะเราก็เป็นแฟนพี่หมึกแหละนะแล้วก็เราก็อยากเห็นพี่หมึกอยู่ต่อสักปีวะนะช่วยน้องๆหน่อย <laughs> นะก็เดี๋ยวว่ากันแล้วแต่ทางสตาฟแล้วก็ทางมิเกลตารวมถึงพี่แบต้าด้วยว่าจะตัดสินใจอย่างไรในอนาคตของพี่หมึกโทมัสปาเต้นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมี พี่โอ๊ตนะเตะให้กับทีมชาตินอร์เวย์กับอิสราเอลนะครับเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วก็ คู่พวกนี้สำคัญอาร์เจนตินาบราซิลแต่ว่าเราไม่มีนักเตะของเราแล้วก็ลุ้นไปให้มันสนุกเท่านั้นแหละเพราะอาร์เจนตินาบราซิลเจอกันเมื่อไหร่ เจอกันเมื่อไหร่เจอกันที่ไหนเจอกันในสถานะอะไรมึงเตะกันขี้แตกขี้แตน นะ เป็นใบมือใบเบาแล้วก็เป็นแบบคู่รักคู่แค้นกันสำหรับในโซนอเมริกาใต้ครับอาร์เจนตินาบราซิลพรุ่งนี้เช้านะครับ กระแสของวัยรุ่นตอนนี้กำลังแรง แรงมากๆก็เลยมาไล่ดูนะครับไล่ดูว่าแต่ละทีมเนี่ยมีนักเตะวัยรุ่นที่กำลังขึ้นมาขนาดไหนและค่าตัวณปัจจุบันซึ่งทางสื่ออังกฤษเขาทำมานะครับโดยกอมดอมนะแคมดอมเนี่ยแคมดอมเขาทำมา เป็นการเอานักเตะที่อายุ ต่ำกว่า21ปีของแต่ละทีมเอามาอยู่10คน นะอยู่10คนแล้วก็แต่ละคนนั้นน่ะ อายุเท่าไหร่แล้วก็ค่าตัวณปัจจุบันเป็น value เท่าไหร่เขาประเมินเขาทำมาให้เสร็จครับก็มาดูของเราว่าเราจะมีกี่คนของเราติดอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องตามดูเอานี้นำมาเสนอแล้ว แหมส่วนของเส้นทาง ที่หลายๆคนบอกนะเดี๋ยวผมค่อยมาประมวลอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ผมเคยพูดคร่าวๆไปแล้วว่าหลายคน ตอนนี้ฟันธงว่าเราอ่ะ หมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้ว หมายถึงหมดสิทธิ์แล้วนะ หมดสิทธิ์แน่นอนคือยกแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลแล้วแน่นอนแต่ตัวผมอ่ะ ตัวผมนะ ตัวผมยังมีความรู้สึกอยู่ อะไรที่มันไม่ 100% เนี่ย ผมจะไม่ฟันธง ผมจะไม่ยอมแพ้ผมจะไม่กระดีกระดานะครับเพราะผมเคยพูดทุกครั้งหลายครั้งแล้ว ในโลกฟุตบอลเนี่ยอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอในโลกฟุตบอล นึกออกไหม ยกตัวอย่างใกล้ๆเลย ลิเวอร์พูลเนี่ย แฟนบอลหลายคน จะมีสักกี่คนที่คิดว่าจะตกรอบ16ทีมสุดท้ายเมื่อเจอปารีสแซงต์แชร์แมง เอาง่ายๆนะตรรกะนี้ก่อน แมตช์แรกไปชนะมาด้วย 1-0 แมตช์ที่2เล่นในบ้าน ด้วยสกอร์นำ 1-0 จะมีสักกี่คนที่คิดว่าจะตกรอบ อ่ะถามพี่น้องกันในฐานะฟุตบอลแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยและอาจจะมีแฟนบอลหงแดงเข้าไปด้วยมีกี่คนที่คิดว่าโหเจอปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านตกรอบแน่นอนมีกี่คนครับ ถ้าถามผมผมว่าน้อย ผมว่าน้อยด้วยสกอร์รวมนำอยู่ 1-0 โอ้กลับมาเล่นในบ้านปารีสแม่งต้องเปิดหน้าใสแน่นอนที่บอกว่าแล้วก็เกมถนัดลิเวอร์พูลโต้แล้วสวนกลมๆโอ้โหยังไงก็กินนิ่ม แต่สุดท้ายตกรอบ เห็นปะ เนี่ยอะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ ตัวเองเป็นจ่าฝูงใน group phase ด้วย ล่าสุดลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งในแมตช์ชิงคาราบาวครับถามจริงๆฮะ อันดับหนึ่ง ฟอร์มเหนือกว่า นะชื่อชั้นยศศักดิ์บรรดานะนักเตะเหนือกว่า แต่ทำไมแพ้นิวคาสเซิลในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับ นะ มันเกิดอะไรขึ้นได้ทุกอย่างนะครับอะไรที่แน่ๆ อะไรที่มันยังไม่ 100% รอให้มัน 100% ก่อนแล้วค่อยถึงพูดว่า 100% อะไรอะไรที่มันยังไม่ 100% อย่าไปพูดว่ามัน 100% แล้ว ไม่มีทางถ้าใครจำได้ฟุตบอลโลกฟุตบอล เอเชียนคัพเอเชียนเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพปี 98 นี่แหละ 96 หรือ 98 ที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพนี่แหละที่ราชมังอ่ะ ไทยเจอเกาหลีใต้ในรอบ8ทีมสุดท้าย เจอเกาหลีใต้นะแล้วเกาหลีใต้ชุดใหญ่นะเพิ่งไปบอลโลกมา เพิ่งไปบอลโลกมาปี 98ปี 98เอเชียนเกม 98 เพิ่งไปบอลโลกมา แล้วเตะกับทีมชาติไทยในรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่ราชมังโอ้โหคนเต็มเลยราชมังตอนนั้นเพิ่งสร้างใหม่ๆเจอเกาหลีใต้ชุดบอลโลก ไทยเหลือ9คน เหลือ9คน เหลือ9คนเสมอกันในเวลาเรายิงนำก่อน 1-0 เกาหลีใต้ยิงตีเสมอได้ 1-1 ต่อเวลา ตอนนั้นมีกฎโกลเด้นโก ธวัชชัยแม่งยิง เกือบ30หลายิงนอกกรอบอะฟรีคิกอะดูสิตเขี่ยให้ตูมซัดตูมหายแม่เกาหลีใต้ร้องไห้ทั้งทีมนึงบอกไงอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ ในโลกฟุตบอลครับเพราะฉะนั้น ผมยังคงมีความรู้สึกว่าเรายังมีความหวังที่เรายังมีความหวังอยากจะปาดแต่เอาง่ายๆเลยขอให้รอดูอะไรสถานการณ์ที่มันแน่ๆนอนๆก่อนลิเวอร์พูลเองก็ระส่ำนะครับ3ตัวเก่งเขาตัดสินใจแล้วแน่นอนนะไม่ต่อสัญญาครับบูจิลฟันไดไปแน่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ตกลงกับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วด้วย ตกลงกับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วไปสวมชุดขาวแน่นอน โมซาร่า ไปแน่นอนก็มาดูแล้วกันว่า3กระทอกเนี่ยที่มันเป็น3แรงกระเพื่อมเนี่ย จะส่งผลยังไง จะส่งผลยังไง จะส่งผลให้ทีมมีความรู้สึกเฮ้ยเราต้องเล่นเพื่อ3คนนี้ นะเป็นการส่งท้ายให้เขา3คนให้เขาจากไปแบบเป็นแชมป์อ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องนึง แต่ถ้าเผื่อโอ้ตายแล้ว3คนนี้ไปกำลังหลักสำคัญเลยจะทำยังไงเล่นกันแบบระหวาดระแวงหรือเปล่าอ้าวอันนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับก็ลองดูนะ พูดง่ายๆเลยเดี๋ยวมีแมตช์ที่วันนั้นที่ผมบอกอะ ถ้าลิเวอร์พูลชนะอีก5แมตช์ที่เหลือจาก9แมตช์เอาไปเลยแชมป์ ทฤษฎีง่ายๆ9แมตช์ที่เหลือเนี่ย9แมตช์ที่เหลือเนี่ย ถ้าชนะอีก5แมตช์ก็เอาแชมป์ไปเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายแต่อย่าสะดุด เราเองก็ต้องห้ามพลาดใน9แมตช์ที่เหลือด้วย หลุดเสมอแม้แต่แมตช์เดียวก็เหนื่อยขี้แตกแล้ว นึกออกไหม เพราะฉะนั้น ในโลกลูกหนังเนี่ยอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมยังคงไม่ยอมแพ้นะอ่ะใครยอมยอมไปแต่ผมไม่ยอมแพ้รอสู้ต่อจนจบนะครับอ้าวมาพูดถึงผลงานของเจ้าหนูของแต่ละทีมมีใครโอ้แต่ทีมเราก็มีติดเข้ามานะ เจ้าหนูที่อยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอายุต่ำกว่า21ปี และค่าตัวมูลค่าเนี่ยสูงกว่า30ล้านตอนนี้มีอยู่10คน อันนี้ไม่รวมของอีธานเมเนลี่นะครับอีธานเมเนลี่เดี๋ยวกำลังจะเซ็นสัญญายาวกับอาร์เซนอล และมูลค่ามันพุ่งแน่เพราะติดทีมชาติด้วยแล้วนะครับมาดูอันดับ10อันดับที่10นะครับเป็นเจ้าหนูใน ทีมชาติ ฮังการีของบอร์นมัธนะครับก็คือตัวของมิลอสเคอร์เคสตอนนี้ดังจริงๆมิลอสเคอร์เคสครับเป็นกองหลังนะเป็นกองหลังอายุ21ขวบ สูงยาวสูงไม่เคยสูงมาก176เป็นนักเตะฮังการีมีโซโบนะ ฮังการีมีโซโบไปหาภาพมันเองนะขี้เกียจเอาภาพให้ดูไปดูภาพมันเองนะเป็นมิคลอสเคอร์เคสนะครับ เล่นให้กับ บอร์นมัธในฤดูกาลนี้29นัดแล้วเล่นเป็นกองหลังนะ ยิงไป2ประตูแล้วก็ทำได้5แอสซิสต์ เป็นกองหลังนะ มิโคลอส เคอร์เคสนะจำชื่อไว้ครับบอลหมัดนะตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่35ล้าน ยูโร นะ35ล้านยูโรนะครับ อันดับที่9นะเป็นเกรนะเป็นเกรเป็น นักเตะ วัยรุ่นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอายุ19ปี นะเกรคุณเกรนะต้องเรียกคุณเกรนะอายุ19ปีนะครับเป็นทีมชาติเป็นชุดเล็ก เป็นวัยรุ่นอังกฤษชุดเล็กครับซึ่งเล่นมิดฟิลด์นะเล่นตำแหน่งกองกลางครับเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ปีนี้ไปแล้ว21นัด เพราะสเปอร์เจ็บเยอะไง นะตัวสเปอร์เนี่ยเจ็บเยอะครับไอ้เจ้าหนูคนนี้มีโอกาสได้ลงเล่นทั้งหมดตอนนี้21นัดไปแล้ว นะสำหรับตัวของอาร์จีเกรนะครับอาร์จีเกรของท็อตแนมฮอสเปอร์ไปหาดูภาพเอาแล้วกันนะตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่35ล้านยูโรเช่นเดียวกัน อายุน้อยๆนะแต่ราคาค่าตัวไม่เบาเลยนะครับ มาถึงอันดับ8ครับก็คือนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นใครไม่ได้ก็คือตัวลิโก้ลิวิสลิโก้ลิวิสนะประมาณนี้นะครับคนนี้ก็เป็นนักเตะทีมเป็นคนอังกฤษเหมือนกันอายุ20 ขวบนะเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับแล้วก็เล่นให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้เฉพาะนัดพรีเมียร์ลีกนะ ลงไปเล่นไป23 นัด นะยิงไป1ประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์ไป2ไม่ธรรมดานะ เป็นวัยรุ่นที่กำลังขึ้นมาของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ตัวของลิโก้ลิวิส เราเห็นหลายๆคนเราเห็นหลายๆครั้งละ ตอนนี้ค่าตัวลิโก้ลิวิสอยู่ที่40ล้านยูโร นะครับอันดับต่อมาครับอันนี้เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ นะท็อตแนมฮอสเปอร์ไก่เดือยทองซึ่งอย่างที่บอกผมบอกอะว่า เขาอะนักเตะเจ็บเยอะพอนักเตะเจ็บเยอะเนี่ยก็จะทำให้นักเตะหลายๆคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขึ้นมาอันนี้20อันนี้19ขวบครับตัวของแมทธิเตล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 นะ แมทธิเตลนะครับเล่นเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าเล่นให้กับสเปอร์มาแล้ว4แมตช์นะครับเล่นให้กับสเปอร์มาแล้ว4แมตช์แล้วก็มีทรงการเล่นที่ค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับมาทิเตลอันนี้นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะมาทิเตลตอนนี้มีค่าตัวอยู่ที่40ล้านยูโรเช่นเดียวกัน นะก็ถึงเป็นวัยรุ่นนะอายุไม่ถึงเท่าไหร่เองแต่ว่ามีค่าตัวขนาดนี้แล้วนะครับอันดับ6ครับเป็นนักเตะของบอร์นมัธติดมา2คนนะเป็นนักเตะ ทีม จากประเทศฮอลแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ก็คือดีน ฮุสเซน นะดีนฮุสเซนเป็นตำแหน่งกองหลังของบอร์นมัธนะครับอายุ19ปีเล่นให้กับบอร์นมัธในฤดูกาลนี้แล้ว23แมตช์ นะยิงไป2ประตู <laughs> ยิงไป2ประตูสำหรับดีน วิเซนนะครับเอาสำเนียงผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยละกันเป็นนักเตะสัญชาติเนเธอร์แลนด์นะครับของบอร์นมัธนะค่าตัวนะตอนนี้อยู่ที่42ล้านยูโรนะครับอันดับที่5เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินานะซึ่ง ฟอร์มก็โอเคนะแต่ว่ามันความแน่นอนสม่ำเสมอไม่ค่อยมีนั่นคือนักเตะ ทีมชาติอาร์เจนตินาครับอเลนโดกานาโชนะกานาโชนี่ก็ ดังกับแมนยูมาหลายปีแล้วนะ เล่นให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ครับ28แมตช์ยิงไป4ประตูแล้วก็ทำไป1แอสซิสต์ตอนนี้กานาโชนะครับค่าตัวอยู่ที่45ล้านยูโรนะครับคนต่อไปเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนนี้ผมชอบ เป็นการส่วนตัวเลยซาวินโยนะครับอาร์เจนตินาเอ๊ะซาวินโยอาร์เจนตินาหรือบราซิลวะ ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วนะครับ24นัดยิงไป1ประตูและสำคัญคือทำไป7แอสซิสต์ ซาวินโยบราซิลเนาะน่าจะบราซิลนะครับคนนี้แรงเล่นดีนะ หลายครั้งหลายคนหลายครั้งหลายหนที่ผมเห็นเขาลงเล่นน่ะผมชอบอ่ะกระชากลากเลยแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะ ยิงเป็นยิงไม่มีการมาเกรงใจรุ่นพี่อะไรด้วยขอให้มีโอกาสได้ยิงได้สับอ่ะพี่แกเล่นอุ้ยน่ากลัวสำหรับซาวิโยคนนี้ครับซาวิโยตอนนี้มีค่าตัวอยู่ที่55ล้าน ยูโรอันดับ2ครับอันดับ3เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ คนนี้ เล่น ในตำแหน่งกองหลังใช่ป่ะเลดี้โยโรนะเลดี้โยโรนะครับเล่นให้กับแมนยูแล้ว14นัดนะครับก็ถือเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งของแมนยูเขาก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นมาตอนนี้ค่าตัวของโยโรอยู่ที่55ล้าน ยูโรอีกคนคือคอบบี้ไมนู นะครับคอบบี้ไมนูของแมนยูนะครับแต่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บไมนูคนนี้แหละที่ผมบอกว่าขึ้นมาเร็วพอขึ้นมาเร็วปุ๊บเริ่มจะเรียกร้อง <laughs> เริ่มจะเรียกร้องนะไมนูฤดูกาลนี้เล่นไป18นัดนะครับเล่นไปแค่18นัดในขณะที่อันดับหนึ่งครับด้วยอายุน้อยที่สุด นะอายุน้อยที่สุดเลยทั้งไมนูทั้งโยโรเนี่ย มีค่าตัวอยู่ที่55ล้านยูโร value นะ ในขณะที่อันดับหนึ่งครับค่าตัวอยู่ที่10อายุ17อีธานเวเนลี่ของเรานั่นเองครับมีค่าตัวอยู่ที่55ล้านยูโรนะถือว่าไม่ธรรมดานะด้วยค่าตัวด้วย ความเป็นเด็กอยู่นะยังไม่18เต็มอ่ะนะครับเล่นไปให้กับอาร์เซนอลแล้วฤดูกาลนี้19นัดนะครับยิงไปแล้วทั้งหมด3ประตูนะนี่ก็คือไอ้เจ้าหนูวัยรุ่นที่อายุต่ำกว่า21ใน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของแต่ละทีมนะครับก็มีทั้งบอร์นมัธนะมีสเปอร์นะบอร์นมัธสเปอร์แมนซิตี้นะครับแล้วก็ ตัวของ แมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยของท็อตแนมฮอตสเปอร์แมนซิตี้พวกเนี้ยก็จะเห็นว่าทีมพวกนี้ก็พยายามที่จะดันดาวรุ่งขึ้นมาโดยเฉพาะถ้าเป็นดาวรุ่ง สัญชาติอังกฤษเองเลยเนี่ย ค่าตัวมันจะสูงมากเพราะการที่เป็นสัญชาติอังกฤษด้วยเป็นเด็กพื้นที่ด้วยโอ้โหมันจะมีผล ได้ผลเสียหลายๆอย่างเลยทีเดียวผลได้เยอะแยะเลยนะครับนี่ก็คือบรรดาวัยรุ่นที่นำมาให้ฟังแล้วกันต้องมีของเราติดแล้วเดี๋ยวอีธาน เวเนลี่ถ้าเซ็นสัญญายาวเมื่อไหร่ โอกาสที่ค่าตัวจะพุ่งผมว่าสูงมากแล้วก็ สำคัญคือมันติดทีมชาติ2แมตช์แล้วนะช่วงเวลาไม่กี่เดือนเองนะครับพลิกสถานการณ์ จากนักเตะธรรมดาขึ้นมามึงเป็นใคร <laughs> นะจนกลายมาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษแบบแล้ว น่าจะติดยาวๆด้วยในตำแหน่งแบ็กซ้ายตอนนี้นะครับ <laughs> รวมถึงตำแหน่งของอาร์เซนอลด้วยนะ ก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับถือว่าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะเส้นทางของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีแมตช์ไหนเอาแบบจริงจังเลยนะ อันนี้ยังไม่พูดของเรานะของเราห้ามพลาดอยู่แล้วของเราเนี่ยห้ามพลาดเลยด้วยประการทั้งปวง เสมอแม้แต่แมตช์เดียว ก็เหนื่อยหนักขึ้นไปอีก เหมือนกับยกน้ำหนักอ่ะ เหมือนกับยกน้ำหนักอ่ะ ถ้าเผื่อกำลังยกอยู่แล้วเกิดเสมอขึ้นมา ก็เท่ากับว่าถ่วงน้ำหนักลงไปอีกแอก <laughs> เสมอหรือแพ้ถ่วงน้ำหนักลงไปอีกแอกนะคือจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับของเราดูง่ายห้ามพลาดแต่ของเขาลิเวอร์พูลต้องมาไล่ดูว่าโอกาสที่เขาจะพลาดมีแมตช์ไหนบ้างเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันนะในวันต่อๆไปนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับ ช่องที้ฮวยนะทุกเช้าที่มาเจอกันพี่น้องนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันนะบอลโอ้โห ใกล้จบแล้วใกล้จบทีมชาติแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสำคัญของเราทีนี้ไล่ยาวๆไปจนจบฤดูกาลเลยนะครับเห็นหน้าเห็นหลังเลยทั้งเส้นทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเส้นทางของพรีเมียร์ลีกที่ผมยังคงมีความหวังอยู่นะครับก็ว่ากันนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการ ดูคลิปกันยาวๆขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน TONTCRAB ครับต้นครับนะครับไลน์นะภาษาอังกฤษตัวเลขทั้ง หมึกแก้วคลาสสิกปาเต้ครับหมูกระจกไร้พ่ายนะรวมถึงทีมงาน AAUT 21 ด้วยก็ฝากไว้ทั้ง3รายการแล้วกันติดต่อกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจที่ให้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับที้ฮวย Channel อาร์เซนอลแฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>